ผู้หญิงที่เป็นม่ายมา7 ปีจะพูดแบบนี้ได้ไหมคะ แต่ฉันซ่อนมันไว้ไม่ไหวจริงๆ คืนนั้น ร่างกายของฉันสั่นสะท้านไปหมด กว่าจะกล้าเล่าเรื่องนี้ได้ก็นานมากเลยค่ะ ผู้ชายที่อายุต่างกันกว่า 20 ปี คนที่แก่กว่าลูกสาวฉันแค่ 10 ปีเท่านั้น ฟังดูไม่สมเหตุสมผลเลยใช่ไหมคะ แต่ความรักเคยเดินตามเหตุผลตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ทำแบบนี้จะดีเหรอ ฉันถามตัวเอง แต่ก็ยังคงคิดถึงเขาอยู่ตลอดเวลา ทั้งน่าอาย ทั้งรู้สึกผิด แต่ในขณะเดียวกัน มันก็เป็นฤดูร้อนที่ร้อนแรงที่สุดในชีวิตของฉันเลยค่ะ สุดท้ายแล้ว ฉันเลือกทางไหนนะหรอคะ ก่อนจะเริ่มเรื่อง ฝากกดติดตามและกดถูกใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เสียงฝีเท้าหนักๆ ที่กำลังเดินขึ้นบันไดทำให้หัวใจของฉันหล่นวูบ ทันใดนั้น กล่องไก่ทอดในมือก็เกือบจะหลุดมือ อะ ขอโทษครับ เสียงทุ้มต่ำดังขึ้นมา เมื่อฉันเงยหน้าขึ้น ก็เห็นชายหนุ่มรูปร่างกำยำคนหนึ่ง ยืนทำหน้าเจือนเจื้อนอยู่ เขาดูอายุราวๆ30 ปี แก่กว่ามิน ลูกสาวของฉันแค่10 ปีเท่านั้น ไม่เป็นไรค่ะ คุณคือผู้เช่าห้องบนดาดฟ้าใช่ไหมคะ ครับ ผมชื่อต้นครับ เขากล่าวทักทายพร้อมกับก้มศีรษะลงเล็กน้อย ผมสั้นๆ ที่ท้ายทอยของเขาดูน่ารักอย่างบอกไม่ถูก ฉันชื่อยูรี อายุ 53 ปี เป็นเจ้าของร้านไก่ทอด ฉันเป็นม่ายและเลี้ยงลูกสาวคนเดียวมา 7 ปีแล้ว ฉันชื่อยูรีค่ะ เป็นเจ้าของร้านไก่ทอดที่ชั้นล่างนี่แหละค่ะ ฝากตัวด้วยนะคะอ๋อกลิ่นหอมๆนี่มาจากร้านนี้นี่เอง ดวงตาของเขาเป็นประกาย ฟันขาวๆของเขาที่เผยออกมาเวลายิ้มดูสดใสเหลือเกิน ตั้งแต่เมื่อไหร่กันนะ ที่ฉันไม่ได้มองผู้ชายอย่างพินิจพิเคราะห์แบบนี้ ได้ยินว่ามาจากต่างจังหวัดเพื่อมาเตรียมสอบใช่ไหมคะ คงจะเหนื่อยน่าดู ครับ ผมกำลังเตรียมสอบบรรจุเป็นข้าราชการอยู่ครับ นี่ก็ปีที่3แล้ว ในน้ำเสียงของเขามีความเหนื่อยล้าเจือปนอยู่ ฉันรู้สึกสงสารเขาขึ้นมาจับใจ ไม่สิ ไม่ใช่แค่ความสงสาร มันมีความรู้สึกอื่นบางอย่างกำลังก่อตัวขึ้น แล้วทานข้าวทานปลาดีๆบ้างไหมคะ อย่ามัวแต่อ่านหนังสือ จนไม่กินอะไรนะคะ ความจริงแล้ว ส่วนใหญ่ก็กิน แต่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปครับ หัวใจของฉันปวดแปลบขึ้นมา ฉันสัมผัสได้ถึงความอ้างว้างของผู้ชายที่อยู่ตัวคนเดียว แบบนั้นไม่ได้นะคะ ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป เดี๋ยวฉันจะช่วยดูแลเรื่องอาหารให้ จะดีเหรอครับ เกรงใจจังเลย เกรงใจอะไรกันคะ คนอ่านหนังสือต้องกินให้อิ่มท้องสิ ใบหน้าของเขาสว่างใสขึ้นมาทันที และในวินาทีนั้น หัวใจของฉันก็เต้นแรงอีกครั้ง มันแปลกจริงๆ ทั้งที่เขาเป็นผู้ชายที่เด็กกว่าฉันตั้ง 20 กว่าปี ขอบคุณมากนะครับ คุณยูรี ไม่เป็นไรเลยค่ะงั้น เราคงจะได้เจอกันบ่อยๆนะคะ ครับ ฝากตัวด้วยนะครับ แม้จะเป็นคำทักทายที่สุภาพ แต่ทำไมหัวใจของฉันถึงได้เต้นแรงขนาดนี้ ความรู้สึกแบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นเลย ตั้งแต่สามีจากไป ถ้างั้นผมขอตัวขึ้นไปอ่านหนังสือก่อนนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ ฉันมองแผ่นหลังของเขาที่เดินขึ้นบันไดไป พลางลูบหน้าอกตัวเอง ทำไมหัวใจถึงเต้นแรงขนาดนี้นะ ที่มารู้สึกแบบนี้กับผู้ชายที่อายุไล่เลี่ยกับลูกสาวตัวเอง แต่ฉันหยุดมันไม่ได้จริงๆ ความรู้สึกที่เริ่มขึ้นแล้ว มันห้ามกันไม่ได้เลย หลายวันต่อมา เมื่อเห็นต้นมาซื้อไก่ทอดกลับไปกิน ลูกสาวของฉันก็พูดขึ้น แม่คะ พี่ผู้ชายห้องดาดฟ้าคนนั้นมาอีกแล้วเหรอ มิ้นเหลือบมองไปทางบันไดแล้วถาม ตอนนี้ลูกอยู่ม.6เป็นช่วงที่อ่อนไหว ไม่ใช่ว่าลูกจะสังเกตเห็นอะไรหรอกนะ อ๋อ เขามาซื้อไก่ทอดกลับไปกินนะ ทำไมแม่ต้องดูแลเขาดีขนาดนั้นด้วยล่ะคะ เขาก็แค่คนเช่าไม่ใช่เหรอ ฉันสะดุ้งในใจ แค่คนเช่าจริงๆน่ะเหรอ ขนาดตัวฉันเองก็ยังไม่เข้าใจหัวใจตัวเองเลย เสียงเคาะประตูดังขึ้น ต้นนั่นเอง เขาสวมชุดออกกำลังกาย ผมเปียกชื้นเล็กน้อย คงเป็นเพราะอากาศร้อนเลยเหงื่อออกง่าย ไปออกกำลังกายมาเหรอคะ ครับ ไปฟิตเนสแถวนี้มา พอดีนั่งอ่านหนังสือทั้งวันแล้วร่างกายมันตึงๆนะครับ แผงอกที่มองเห็นผ่านชุดออกกำลังกายของเขา ดูแข็งแรงมาก ในวินาทีนั้น หัวใจของฉันแทบจะหยุดเต้น ฉันรีบเบือนสายตาไปทางอื่น รู้สึกแปลกกับตัวเองจริงๆ วันนี้อยากทานอะไรเป็นพิเศษไหมคะ จริงๆ แล้วผมเกรงใจมากเลยครับ ที่มากินแต่ไก่ทอดทุกวัน ไม่ได้ช่วยให้ร้านคุณยูรีขายดีขึ้นเลย พูดอะไรอย่างนั้นค่ะ ในยุคสมัยนี้ การมีลูกค้าประจำน่ะเป็นเรื่องที่น่าขอบคุณมากแค่ไหน เขายิ้มกว้าง ในวินาทีที่เห็นรอยยิ้มนั้น หัวใจของฉันก็สั่นไหวอย่างบอกไม่ถูก ถ้าเป็นเมื่อก่อนฉันคงไม่คิดอะไร แต่พักนี้ไม่รู้ทำไม ฉันถึงได้ใส่ใจกับเรื่องเล็กๆ น้อยๆ แบบนี้ ถ้างั้นวันนี้เป็นกรณีพิเศษ เดี๋ยวฉันจะให้กับข้าวที่ทำเองไปด้วยนะคะ กินแต่ไก่ทอด เดี๋ยวสารอาหารจะไม่ครบ จริงเหรอครับ ขอบคุณมากครับ พอเห็นท่าทางดีใจของเขา ฉันก็เผยยิ้มออกมาโดยไม่รู้ตัว ตอนที่กำลังตักกับข้าวใส่กล่อง มือของฉันสั่นเล็กน้อย ทำไมถึงได้สั่นขนาดนี้นะ คุณยูรี มือสวยจังเลยนะครับ จู่ๆเขาก็พูดขึ้น ฉันตกใจจนรีบซ่อนมือไว้ข้างหลังไม่หรอกค่ะ จับแต่ไก่จนมือหยาบไปหมดแล้ว แต่ก็สวยครับ รู้สึกได้ถึงความใส่ใจเลยครับ คำพูดที่จริงใจของเขาทำให้ใบหน้าของฉันร้อนผ่าว ตั้งแต่เมื่อไหร่กันนะที่ไม่ได้ยินคำพูดแบบนี้ แม้แต่ตอนที่สามียังอยู่ ก็ไม่เคยรู้สึกใจเต้นแบบนี้มาก่อนเลย ทุกคนคะ ตรงนี้สำคัญมากเลยนะคะ คุณเชื่อไหมว่าฉันในวัย 53 ปี จะมารู้สึกแบบนี้กับผู้ชายอายุ 30 ได้ ตอนที่ฉันยื่นกล่องกับข้าวให้ มือของเราสัมผัสกันแวบหนึ่ง ในชั่วพริบตานั้น ฉันรู้สึกเหมือนมีกระแสไฟฟ้าแล่นผ่าน เขาก็ชะงักไปเช่นกัน ขอโทษครับ ไม่เป็นไรค่ะ ความเงียบที่น่าอึดอัดเข้ามาปกคลุม แต่ถึงอย่างนั้นมันก็เป็นความเงียบที่หอมหวาน งั้น ขึ้นไปทานให้อร่อยนะคะ ครับ จะทานให้อร่อยเลยครับ หลังจากที่เขาขึ้นไปแล้ว ฉันยังคงยืนอยู่ที่เดิมอีกนาน ฉันมองดูมือของตัวเอง ราวกับว่าไออุ่นจากเขายังคงหลงเหลืออยู่ นี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นค่ะ การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงกำลังจะเริ่มขึ้นต่อจากนี้ แต่แล้ววันต่อมาก็เกิดเรื่องที่ฉันไม่คาดฝันขึ้น เที่ยงคืน หลังจากปิดร้าน และกำลังเก็บของ เขาก็เดินลงมาเพื่อจะสั่งไก่ทอด แต่ร้านปิดไปแล้ว มาช้าไปสินะครับ ขอโทษครับ ไม่เป็นไรค่ะ แต่ว่ามาดื่มเบียร์ด้วยกันสักแก้วไหมคะ พอดีฉันก็จะดื่มคนเดียวตอนเก็บร้านอยู่แล้ว จะดีเหรอครับ ดีไม่ดีอะไรกันคะ ก็แค่เพื่อนบ้านดื่มด้วยกัน เรานั่งเผชิญหน้ากันในร้านที่ว่างเปล่า ฉันรินเบียร์ให้ เสียงฟองเบียร์ที่ซู่ซ่าดังขึ้นในร้านที่เงียบสงบ มันช่างเป็นบรรยากาศของคืนฤดูร้อนจริงๆ คุณยูรีอยู่คนเดียวตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ 7 ปีแล้วค่ะ พ่อของมิ้นเขาเสียเพราะอุบัติเหตุทางรถยนต์ ขอโทษครับ ผมไม่น่าถามเลย ไม่เป็นไรค่ะ ตอนนี้ไม่เป็นไรมากแล้ว แต่จริงๆ แล้วมันไม่เป็นไรเลย ตลอด 7 ปีฉันอยู่คนเดียวมาตลอด ฉันฝังความรู้สึกของการเป็นผู้หญิง และความตื่นเต้นทั้งหมดเอาไว้ คุณต้นคงจะเหนื่อยมากกับการเตรียมสอบใช่ไหมคะ ครับ นี่ก็ปีที่ 3 แล้ว บางครั้งก็อยากจะยอมแพ้เหมือนกันครับ น้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า ผู้ชายอายุ 30 ทำไมถึงดูเหนื่อยขนาดนี้นะ อย่ายอมแพ้นะคะ อุตส่าห์ทำมาตั้ง 3 ปีแล้ว ถ้าล้มเลิกตอนนี้น่าเสียดายแย่ ขอบคุณครับ พอมีคนอย่างคุณยูรีคอยให้กำลังใจอยู่ข้างๆ ก็ทำให้ผมมีแรงขึ้นเยอะเลย คำพูดนั้นทำให้หัวใจของฉันอบอุ่น ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่า การได้เป็นพลังให้ใครสักคน มันจะรู้สึกดีขนาดนี้ ดื่มเบียร์อีกสิคะ ตอนที่ฉันรินเบียร์ใส่แก้วให้ ไหล่ของเราสัมผัสกัน ในวินาทีนั้น เขามองมาที่ฉัน ใต้แสงไฟ ดวงตาของเขาเป็นประกายระยิบระยับ คุณยูรีครับ ค่ะ คุณสวยจริงๆ นะครับ ราวกับว่าเวลาได้หยุดหมุนไป ตั้งแต่เมื่อไหร่กันนะ ที่ไม่ได้ยินคนชมว่าสวย ใบหน้าของฉันร้อนเผาขึ้นมา พูดอะไรอย่างนั้นคะ อายุเท่าไหร่แล้ว อายุจะสำคัญอะไรล่ะครับ สวยจริงๆ นะครับ แววตาที่จริงใจของเขาทำให้ฉันพูดอะไรไม่ออก โดยเฉพาะเวลายิ้ม ดวงตาจะโค้งเป็นรูปพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว สวยมากเลยครับ หัวใจของฉันเต้นรัวเป็นกลอง พอได้ยินคำพูดแบบนี้ ฉันก็ตระหนักขึ้นมาอีกครั้ง ว่าตัวเองก็ยังเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง คุณต้นนี่ช่างพูดจาไพเราะจังเลยนะคะ ผมพูดจากใจจริงนะครับ คุณยูรี เขาชูแก้วเบียร์ขึ้น ฉันจึงยกแก้วของฉันตาม ชนแก้วกันหน่อยไหมครับ ชน ให้กับอะไรดีคะ ให้กับการได้พบกันที่ดีครับ ให้กับการได้พบกันที่ดี เสียงแก้วกระทบกันดังกังวานใส ในวินาทีนั้น สายตาของเราประสานกัน คุณยูรีครับ อย่าคิดว่าผมแปลกนะครับ เรื่องอะไรเหรอคะ บางครั้งการได้มีคนคุยด้วยแบบนี้มันดีจริงๆ ครับ พอเอาแต่อ่านหนังสือคนเดียวแล้วมันเหงา ในวินาทีนั้น ฉันรู้สึกว่าหัวใจหล่นวูบ มันไม่ใช่แค่ความเหงาธรรมดา แต่มีความรู้สึกที่ลึก ซึ่งกว่านั้นกำลังก่อตัวขึ้น ฉันก็เหมือนกันค่ะ ปกติคุยแต่กับมิ้น พอได้มาคุยกับผู้ใหญ่ด้วยกันแบบนี้ ก็รู้สึกสบายใจดีใช่ไหมคะ ครับ สบายใจมากเลยครับ แต่มันไม่ใช่แค่ความสบายใจ ทุกครั้งที่ได้ยินเสียงทุ้มต่ำของเขา หัวใจของฉันก็เต้นเร็วขึ้น ฉันถึงกับเผลอมองลูกกระเดือกของเขาที่ขยับขึ้นลงตอนที่เขาดื่มเบียร์ คุณยูรีเองก็อยู่คนเดียว คงจะเหงาเหมือนกันสินะครับ คงงั้นมั้งคะ แต่ช่วงนี้เหงาน้อยลงหน่อย ฉันพูดโพล่งออกไป โดยไม่รู้ตัวว่ากำลังพูดอะไรอยู่ เขายิ้มเล็กน้อย จริงหรอครับ ค่ะ จริงๆ ค่ะ เรามองหน้ากันอยู่นาน แม้จะไม่มีคำพูดใด ๆ แต่ก็รู้สึกได้ว่ามีบางอย่างเชื่อมถึงกัน ถ้าเป็นเมื่อก่อน บรรยากาศแบบนี้คงจะน่าอึดอัด แต่ตอนนี้มันต่างออกไป คุณยูรีครับ เขาค่อยๆ วางมือของเขา ลงบนมือของฉัน มันเป็นมือที่ใหญ่และอบอุ่น ฉันไม่ได้ชักมือกลับ แบบนี้จะดีเหรอคะ ฉันพยักหน้า นิ้วโป้งของเขาค่อยๆ ลูบไล้หลังมือของฉันอย่างแผ่วเบา แค่การเคลื่อนไหวเล็กๆ น้อยๆ นั้นก็ทำให้รู้สึกเหมือนมีกระแสไฟฟ้าแล่นไปทั่วทั้งตัว คุณต้น ครับ ฉันก็รู้สึกแบบนี้เป็นครั้งแรกเหมือนกันค่ะ เขาค่อยๆ ลุกขึ้นแล้ว เดินมาอยู่ตรงหน้าฉัน จากนั้นก็ค่อยๆ วางมือบนไหล่ของฉัน อย่างระมัดระวัง แล้วดึงฉันเข้าไปกอดช้าๆ คุณยูรี ไม่เป็นไรใช่ไหมครับ แทนคำตอบ ฉันปล่อยให้ร่างกายของฉันอยู่ในอ้อมกอดของเขา เสียงหัวใจของเขาที่ดังอยู่ข้างหูฉัน หัวใจของฉันก็เต้นเร็วไม่ต่างกัน เรากอดกันอยู่อย่างนั้น โดยไม่มีคำพูดใด ๆ ไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ ฉันเพียงแค่ดื่มด่ำอยู่กับไออุ่น และกลิ่นกายของเขา ดึกมากแล้วนะคะ ขึ้นไปพักผ่อนเถอะค่ะ ฉันพูดด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความเสียดาย ครับ วันนี้สนุกมากเลยครับ ฉันมองแผ่นหลังของเขาที่เดินขึ้นบันไดไป พลางลูบหน้าอกตัวเอง รู้สึกเหมือนได้ก้าวข้ามเส้นบางอย่างไปแล้ว แต่นี่เป็นเพียงแค่การเริ่มต้นเท่านั้น เพราะหลังจากนี้ยังมีการเปลี่ยนแปลงที่อันตรายกว่ารอเราอยู่ ตั้งแต่วันรุ่งขึ้น ความสัมพันธ์ของเราก็เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด อ้อมกอดเมื่อคืนดู เหมือนจะทำให้เราก้าวข้ามเส้นบางอย่างไปแล้ว คุณยูรี สวัสดีครับ อ้าว คุณต้น เมื่อคืนหลับสบายดีไหมคะ ครับ สบายดีมากเลยครับ แววตาของเขาเปลี่ยนไปจากเมื่อวาน มันดูอบอุ่นและลึกซึ้งยิ่งขึ้น ฉันเองก็เช่นกัน วันนี้ก็ไปอ่านหนังสือเหรอคะ ครับ แต่ว่าถ้าตอนเย็นคุณยูรีพอมีเวลา เรามาทานข้าวด้วยกันอีกได้ไหมครับ คำพูดนั้นทำให้หัวใจของฉันเต้นแรง ฉันเองก็อยากจะทำแบบนั้นเหมือนกัน พอถึงเวลาอาหารเย็น เขาก็เดินลงมา ครั้งนี้เรานัดกันไว้ล่วงหน้า มันเลยยิ่งทำให้ฉันใจเต้น คืนนี้เราก็นั่งเผชิญหน้ากันดึกดื่นเหมือนเดิม แต่บรรยากาศผ่อนคลายกว่าเมื่อวาน คุณต้น มีแฟนหรือยังคะ ฉันรวบรวมความกล้าถามออกไป เพราะฤทธิ์ของเบียร์อยากรู้จนแทบทนไม่ไหว ไม่มีครับ มัวแต่อ่านหนังสือเลยไม่มีเวลาสินะคะ ผู้ชายอายุ 30 จะไม่มีได้ยังไงคะ โกหกหรือเปล่า จริงๆ ครับ แล้วคุณยูรีล่ะครับ มีใครที่คบหาอยู่หรือเปล่า อยู่คนเดียวมา 7 ปีแล้วค่ะ แต่ว่าช่วงนี้กลับคิดถึงใครบางคนอยู่เรื่อยๆ มันเป็นคำพูดที่กล้าหาญมาก ไม่รู้ว่าเป็นเพราะเบียร์หรือเพราะฉันชอบเขาจริงๆ ใครเหรอครับ เขาถามอย่างหยอกล้อ ฉันรู้สึกว่าหน้าตัวเองแดงก่ำ อย่าทำเป็นไม่รู้สิคะ ผมไม่รู้จริงๆนะครับ ใบหน้าที่ยิ้มแย้มของเขาน่ารักมาก ไม่รู้ว่าฉันเมาเบียร์หรือเมารอยยิ้มของเขากันแน่ ฉันเคยคิดนะคะ ว่าถ้าได้คบกับผู้ชายอย่างคุณต้นจะเป็นยังไง มันเป็นคำพูดที่บ้าบอมาก แต่ฉันหยุดตัวเองไม่ได้ คุณยุรี ทำไมคะ ถ้าพูดแบบนั้น ผมเข้าใจผิดจริง ๆ นะครับ แล้วถ้ามันไม่ใช่การเข้าใจผิดล่ะคะ นี่ฉันพูดอะไรออกไปจริง ๆ เหรอ หญิงม่ายพูดแบบนี้กับผู้ชายอายุ 30 เนี่ยนะ ทันใดนั้น เขาก็เปลี่ยนเป็นจริงจังขึ้นมา คุณยูรีครับ นี่ผมเข้าใจผิดอยู่ใช่ไหมครับ ไม่รู้นะคะ เข้าใจผิดว่าอะไรเหรอ เข้าใจผิดว่า คุณบยูรีชอบผม หัวใจของฉันแทบจะระเบิดออกมา แล้วถ้ามันไม่ใช่การเข้าใจผิดล่ะคะ งั้น เขาจับมือของฉันไว้ สัมผัสที่มั่นคงกว่าเมื่อวาน ผมก็ชอบคุณยูรี่มากเหมือนกันครับ โลกทั้งใบราวกับหยุดหมุน เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นจริง ๆ เหรอ จริง ๆ เหรอคะ ครับ จริง ๆ ครับ ตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอ ผมก็คิดถึงคุณตลอดเลย คำสารภาพของเขาทำให้ฉันไม่ลังเลอีกต่อไป ฉันลุกขึ้นแล้วย้ายไปนั่งข้างๆเขา คุณยุรี เรียกฉันว่า พี่เม สิ พี่เม แบบนั้นดีกว่า เสียงของเขาที่เรียกชื่อเล่นของฉัน ช่างหอมหวานเหลือเกิน เราเอนตัวเข้าหากันอย่างเป็นธรรมชาติ พอได้ซบศีรษะลงบนไหล่ของเขา หัวใจก็รู้สึกสงบลง แบบนี้จะดีเหรอคะ ทำไมจะไม่ได้ล่ะ แต่ในใจลึกๆ ฉันก็ยังกังวล ถ้ามินรู้จะว่ายังไง อายุที่ต่างกันขนาดนี้มันจะไปรอดจริงๆเหรอ แต่พอได้อยู่ในอ้อมกอดของเขา ความกังวลเหล่านั้นก็หายไปหมด ในวินาทีนี้ ฉันแค่อยากจะเป็นผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่ง แต่ช่วงเวลาแห่งความสุขมักจะอยู่ไม่นาน วันต่อมาก็เกิดเรื่องที่คาดไม่ถึงขึ้น แม่คะ ดูช่วงนี้อารมณ์ดีจังเลยนะ มิ้นสะพายกระเป๋านักเรียนเดินลงมาพูด ฉันที่กำลังเก็บของในร้านอยู่ถึงกับสะดุ้ง เหรอ ค่ะ ยิ้มตลอดเลย มีเรื่องอะไรดีๆเหรอคะ ใจฉันหล่นวูบ ไม่ใช่ว่าลูกจะสังเกตเห็นอะไรหรอกนะ ไม่มีอะไรหรอกจ้าก็แค่อากาศดีนะ เหรอคะ แต่เห็นแม่อารมณ์ดีก็ดีใจแล้วค่ะ หลังจากที่มิ้นไปโรงเรียน ฉันก็ถอนหายใจอย่างโล่งอก ดูเหมือนลูกจะยังไม่รู้ แต่ในใจลึกๆ ก็ยังกังวล ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่า การต้องเก็บซ่อนความรู้สึกแบบนี้ มันจะน่าหวาดระแวงขนาดนี้ คืนนั้นต้นเดินลงมา พี่เมย์สวัสดีครับ อื้อมาแล้วเหรอ แม้จะเป็นการทักทายเหมือนปกติ แต่ในใจกลับเต้นรัว การมีความลับร่วมกัน มันช่างน่าตื่นเต้นอย่างประหลาด วันนี้อ่านหนังสือเป็นไงบ้าง เหนื่อยมากเลยครับ คิดถึงแต่พี่เมย์ทั้งวันเลย คำพูดที่ตรงไปตรงมาของเขาทำให้ฉันหน้าแดง ไม่ได้นะ ต้องตั้งใจอ่านหนังสือสิ แล้วพี่เมย์ไม่คิดถึงผมบ้างเหรอครับ ก็ฉันพูดไม่ออก ความจริงแล้ว ฉันก็คิดถึงเขาตลอดทั้งวันเหมือนกัน พี่เมย์ครับ มิ้นไม่รู้ใช่ไหมครับ แน่นอนสิ ต้องไม่ให้รู้เด็ดขาดเลยนะ ผมก็คิดอย่างนั้นครับ เพราะนี่เป็นความลับของเรา คำพูดนั้นทำให้หัวใจฉันสั่นไหว ความลับของเรา มันทำให้รู้สึกพิเศษยิ่งขึ้น ต้น ครับ พี่รู้สึกแบบนี้เป็นครั้งแรกเลย ผมก็เหมือนกันครับ พี่เมอร์ เรามองหน้ากัน แม้ไม่ต้องพูดอะไร ก็รู้สึกได้ว่าเราใจตรงกัน พี่เมย์ครับ มาหาผมหน่อยได้ไหมครับ เขาค่อยๆยื่นมือออกมา ฉันไม่ลังเลที่จะเดินไปอยู่ข้างๆ พอได้อยู่ใกล้ๆแบบนี้ เหมือนฝันไปเลยครับ พี่ก็เหมือนกัน เขาวางมือบนไหล่ของฉัน สัมผัสที่อบอุ่นนั้นทำให้ร่างกายของฉันสั่นสะท้าน พี่เมย์ครับ ผมไม่ได้รีบร้อนไปใช่ไหมครับ ไม่หรอก พี่เองก็ต้องการเหมือนกัน ในวินาทีนั้น เรากอดกันอย่างเป็นธรรมชาติ ความรู้สึกมั่นคงและตื่นเต้นถาโถมเข้ามาพร้อมกัน นี่เรารู้กันแค่สองคนนะ ความลับของเรา ฉันได้ยินเสียงหัวใจของเขาเต้นรัว รู้สึกได้ว่าเขาก็สั่นไม่ต่างจากฉัน ไม่รู้เลยว่าช่วงเวลานี้มันมีค่ามากแค่ไหน เพราะมันคือเวลาของเราที่ไม่มีใครรู้ พี่เมย์ครับ เหิม ผมอยากจะรู้สึกแบบนี้ไปเรื่อยๆ พี่ก็เหมือนกัน แต่ในใจก็ยังคงกังวล เราจะเก็บความลับนี้ไว้ได้ตลอดไปจริงเหรอ แต่แล้วไม่กี่วันต่อมา ความสัมพันธ์ที่ระมัดระวังของเราก็มีการเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น หลายวันผ่านไป การพบกันอย่างลับๆของเราก็ยิ่งหอมหวานมากขึ้น พี่เมย์ครับ วันนี้ก็สวยเหมือนเดิมเลยนะครับ ต้นเดินลงมาที่ร้านแล้ว กระซิบข้างหูฉัน เราต้องลดเสียงลง เพราะมิ้นกำลังอ่านหนังสืออยู่ข้างบน ชู่ เดี๋ยวลูกก็ได้ยินหรอก ไม่ได้ยินหรอกครับ เขาใส่หูฟังอยู่ ถึงอย่างนั้น ฉันก็ยังต้องระวัง เพราะไม่อยากให้ใครรู้ ต้น ถ้าลงมาบ่อยๆแบบนี้ คนจะสงสัยเอานะ แล้วจะให้ผมทำยังไงล่ะครับ ก็ผมคิดถึงพี่นี่นา น้ำเสียงที่ออดอ้อนของเขาทำให้ใจฉันอ่อนยวบ ไว้เจอกันตอนกลางคืนสิ รอมิ้นหลับก่อน ครับ ได้เลยครับ คืนนั้น หลังเที่ยงคืน ต้นก็ค่อยๆเดินลงมา มิ้นหลับแล้วเหรอครับ หลับสนิทเลย เราปิดไฟแล้วจุดเทียนนั่งคุยกัน บรรยากาศมันช่างดูลึกลับและโรแมนติกยิ่งขึ้น การที่ต้องแอบมาเจอกันแบบนี้ มันทำให้ใจเต้นแรงกว่าเดิมอีกนะครับ พี่ก็เหมือนกัน เหมือนได้กลับไปเป็นวัยรุ่นอีกครั้ง เขาจับมือฉันไว้ ใต้แสงเทียน ใบหน้าของเขาดูอ่อนโยนยิ่งขึ้น พี่เมย์ครับ ผมดูเด็กเกินไปไหม จู่ๆเขาก็ถามขึ้นมาอย่างจริงจัง ทำไมจู่ๆถึงถามแบบนั้นล่ะ บางครั้งผมก็คิดนะครับ พี่มีประสบการณ์ชีวิตมากมาย แต่ผมยังด้อยประสบการณ์อยู่มาก เรื่องแบบนั้นมันสำคัญเหรอสำหรับพี่ ต้นในตอนนี้สมบูรณ์แบบที่สุดแล้ว จริงๆเหรอครับ จริงๆสิ แต่ในใจลึกๆ ฉันเองก็ยังกังวล ความสัมพันธ์แบบนี้มันจะยั่งยืนได้จริงเหรอ ต้น เธอจะโอเคจริงๆเหรอ ถ้าต้องอยู่กับผู้หญิงอย่างพี่ต่อไป พูดอะไรอย่างนั้นล่ะครับ พี่อายุ 53 แล้วนะ มีลูกสาวโตแล้วด้วย อนาคตก็ไม่มีความฝันหรือแผนการอะไรใหม่ๆแล้ว แต่เธอยังหนุ่ม ยังมีโอกาสเจอคนดีๆ อีกเยอะแยะ ในวินาทีนั้น ต้นใช้สองมือประคองใบหน้าของฉัน พี่เมย์อย่าพูดแบบนั้นสิครับสำหรับผม พี่คือทุกสิ่งทุกอย่าง อายุอดีต หรืออนาคตมันไม่สำคัญเลย แววตาที่จริงใจของเขาทำให้ใจฉันสั่นไหว จริงๆล่ะ ครับ จริงๆ ครับ ผมขอแค่มีพี่ก็พอ เขาค่อยๆ จุมพิตลงบนหน้าผากของฉันอย่างแผ่วเบา สัมผัสที่นุ่มนวลนั้นทำให้หัวใจฉันเต้นแรง ในวินาทีนั้น หัวใจของฉันแทบจะระเบิดออกมา ฉันรู้สึกได้ว่า ความรู้สึกแบบนี้แหละ คือความรักที่แท้จริง ต้น ครับ พี่ก็ขอแค่มีเธอก็พอ เรากอดกันอยู่อย่างนั้นจนกระทั่งเทียนดับลง พรุ่งนี้เราจะได้เจอกันแบบนี้อีกไหม แน่นอนครับ ผมจะรอเวลานี้ทุกวันเลย แต่ชีวิตที่สงบสุขแบบนี้กลับอยู่ได้ไม่นาน ไม่กี่เดือนต่อมา ก็มีข่าวหนึ่งที่เข้ามาเปลี่ยนความสัมพันธ์ของเราไปโดยสิ้นเชิง ข่าวดีนั้นมาถึงอย่างกระทันหัน พี่เมย์ พี่เมย์ครับ ต้นวิ่งลงมาพร้อมกับตะโกน ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยรอยยิ้มที่สดใส เป็นอะไรไป มีเรื่องอะไรเหรอ ผมสอบได้แล้วครับ สอบบรรจุข้าราชการได้แล้ว ในวินาทีนั้น เวลาเหมือนหยุดหมุน ฉันดีใจ แต่ในขณะเดียวกันมุมหนึ่งของหัวใจกลับรู้สึกเย็นเยียบ จริงๆ เหรอ ครับ เพิ่งมีข้อความเข้ามาเมื่อกี้นี้เอง เขาโชว์โทรศัพท์ให้ฉันดู มันเป็นความจริง ความฝันที่เขาพยายามมาตลอด 3 ปีเป็นจริงแล้ว ยินดีด้วยนะ ยินดีด้วยจริงๆ ฉันโผเข้ากอดเขา แต่ในใจกลับรู้สึกเหมือนทุกอย่างกำลังพังทลายลง เขาให้ไปประจำที่ไหนหรอ กรุงเทพครับ ต้องเริ่มงานอาทิตย์หน้าเลย อาทิตย์หน้า หมายความว่าเหลือเวลาไม่ถึงสัปดาห์ งั้นก็ต้องย้ายไปสินะ ครับ คงจะเป็นอย่างนั้น เราเงียบไปชั่วครู่ ต่างคนต่างรู้ว่ากำลังคิดเรื่องเดียวกัน คืนนั้นเรานัดเจอกันเร็วกว่าปกติ โชคดีที่มิ้นบอกว่าจะไปอ่านหนังสือที่บ้านเพื่อน พี่เมย์ครับ หืม พี่ไม่อยากให้ผมไปใช่ไหมครับ มันเป็นคำถามที่ตรงไปตรงมา ฉันก็ตอบกลับไปอย่างตรงไปตรงมาเช่นกัน ไม่อยากเลย ไม่รู้จะทำยังไงดี ผมก็เหมือนกันครับ เขาจับมือฉันไว้แน่น ผมอยากจะอยู่ที่นี่ต่ออีกสัก2-3 เดือน พี่อยากให้อยู่ต่อไปอีกหลายปีเลยล่ะ เรามองหน้ากันแล้วหัวเราะออกมา มันเป็นเสียงหัวเราะที่แสนเศร้า ต้น ไปกรุงเทพแล้วก็หาคนดีๆนะ พี่เมย์อย่าพูดแบบนั้นสิครับ ผู้ชายอายุ 30 อนาคตยังอีกยาวไกล จะมาจมปลักอยู่กับป้าแก่ๆอย่างพี่ไม่ได้นะ ในวินาทีนั้น เขาก็ลุกขึ้นแล้ว คุกเข่าลงตรงหน้าฉัน พี่เมย์ทำอะไรนะ ไปกับผมนะครับ อะไรนะ ไปอยู่กรุงเทพด้วยกัน มิ้นเองก็ต้องไปเรียนมหาวิทยาลัยที่กรุงเทพอยู่แล้วไม่ใช่เหรอครับคำขอที่จริงใจของเขาทำให้หัวใจฉันเต้นแรง แต่ในความเป็นจริงแล้วมันเป็นไปไม่ได้ อย่าพูดบ้าๆสิ พี่จะไปได้ยังไง ร้านไก่ทอดละ ร้านไก่ทอดไปเปิดที่กรุงเทพก็ได้ครับ ฝีมืออย่างพี่เมย เปิดที่ไหนก็ขายดี ต้น นะครับ ผมไม่อยากไปคนเดียว ถ้าเป็นฉันคนเดิม ฉันคงจะปฏิเสธด้วยเหตุผลต่างๆ นานา แต่ในวินาทีนั้น ฉันอยากจะตามเขาไปจริงๆ เธอต้องการพี่จริงๆเหรอ ครับ ไม่มีพี่ ผมอยู่ไม่ได้ แววตาที่อ้อนวอนของเขาทำให้ใจฉันหวั่นไหว มันจะเป็นไปได้จริงๆเหรอ การเริ่มต้นใหม่ พี่จะลองคิดดู จริงเหรอครับ จะคิดดูจริงๆ เขาดึงฉันเข้าไปกอด ครั้งนี้ไม่ใช่ความสิ้นหวัง แต่เป็นความหวังที่สัมผัสได้ พี่เมอผมรักพี่นะครับ มันเป็นคำสารภาพรักครั้งแรก ฉันไม่ลังเลอีกต่อไป พี่ก็รักเธอ เราใช้เวลาทั้งคืนอยู่ในอ้อมกอดของกันและกัน คืนที่อาจจะเป็นคืนสุดท้าย หรืออาจจะเป็นคืนแห่งการเริ่มต้นใหม่ แต่แล้วในเช้าวันรุ่งขึ้น ความจริงที่โหดร้ายก็รอเราอยู่ เช้าวันรุ่งขึ้น แม่คะ จดหมายตอบรับจากจุจับมาแล้ว มินวิ่งเข้ามาพร้อมกับจดหมายในมือ และรอยยิ้มที่สดใส จริงเหรอลูก ลูกแม่สอบติดแล้ว ฉันดีใจ ดีใจมากจริงๆ แต่ในขณะเดียวกันก็รู้สึกสับสนในใจ แม่คะ ทีนี้เราจะได้ไปกรุงเทพกันจริงๆแล้วนะ แม่ก็จะไปด้วยกันใช่ไหม คำพูดของมิ้นทำให้ฉันนึกถึงสัญญากับต้นเมื่อคืน มิ้นจ๊ะ คือแม่ แม่คะ เราไปเปิดร้านไก่ทอดที่กรุงเทพกันเถอะ ถ้าไปเปิดแถวมหาลัยต้องขายดีแน่ๆเลย ข้อเสนอของมิ้นทำให้หัวใจฉันเต้นแรง มันเป็นเรื่องที่เป็นไปได้จริงๆ บ่ายวันนั้นต้นเดินลงมา พี่เมย์ครับ คิดดูแล้วหรือยังครับ มิ้นสอบติดจุๆแล้วล่ะ จริงเหรอครับ งั้นก็ยิ่งดีเลยสิครับ สีหน้าที่สดใสของเขาทำให้ใจฉันหวั่นไหว ต้น เธอจริงใจจริง ๆ เหรอ ที่จะเริ่มต้นใหม่ที่กรุงเทพกับผู้หญิงอย่างพี่นะ แน่นอนสิครับ ผมขอแค่มีพี่ก็พอ แต่พอกลางดึก ฉันมานั่งคิดทบทวนคนเดียวอย่างใจเย็น ความเป็นจริงก็ปรากฏขึ้น ต้น ตอนนี้เขาเป็นข้าราชการแล้ว เขาจะได้เจอสภาพแวดล้อมใหม่ๆ ผู้คนใหม่ๆ และแน่นอนว่าจะได้เจอเพื่อนร่วมงานผู้หญิงที่สาวและสวยอีกมากมาย ฉันไม่ควรจะไปเป็นตัวถ่วงของเขา เช้าวันย้ายของมาถึง พี่เมย์ครับ ไม่ไปจริงๆเหรอครับ อืม ไม่ไป ทำไมล่ะครับ เมื่อวานยังบอกว่าจะคิดดูอยู่เลย พี่คิดดูแล้ว มันคงไม่ได้หรอก ใบหน้าของเขาหมองลง เป็นเพราะผมเหรอครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่แบบนั้น แล้วทำไมล่ะครับ ฉันสูดหายใจเข้าลึกๆ แล้วพูดออกไปต้น เธอกำลังจะเริ่มต้นชีวิตใหม่นะ จะให้ผู้หญิงแก่ๆ อย่างพี่ตามไปเป็นตัวถ่วงไม่ได้หรอก พี่เมย์ ไปกรุงเทพแล้วหาคนดีๆ นะ ผู้หญิงสวยๆ ที่คู่ควรกับเธอ เขาส่ายหน้า ผมบอกแล้วไงว่าผมชอบพี่ ตอนนี้อาจจะใช่ แต่เมื่อเวลาผ่านไป มันจะเปลี่ยนไปเอง ในวินาทีนั้น เขาโผเข้ากอดฉันแน่น พี่เมย์ ผมรักพี่จริง ๆ นะครับ พี่ก็รักเธอมากเหมือนกัน เรากอดกันอยู่นานแสนนาน ทั้งที่รู้ว่านี่คือครั้งสุดท้าย มีความสุขมากๆ นะต้น พี่เมย์ก็ต้องมีความสุขมากๆ นะครับ หลังจากที่เขาจากไป1 เดือน มิ้นก็ย้ายไปกรุงเทพ แม่โอเคจริง ๆ เหรอ อยู่คนเดียวได้แน่นะ ได้สิ แม่จะเปิดร้านไก่ทอดที่นี่ต่อไป พอมิ้นไปแล้ว ฉันก็เหลือตัวคนเดียวจริง ๆ หลายสัปดาห์ต่อมา ฉันปิดร้านแล้วนั่งอยู่คนเดียวในร้านที่ว่างเปล่า ฉันรินเบียร์แล้วหยิบนักเก็ตไก่ขึ้นมาหนึ่งชิ้น ที่ตรงนี้คือที่ที่ฉันเคยนั่งดื่มเบียร์กับต้น อายุ 53 ก็ยังมีความรักแบบนี้ได้สินะ ฉันพึมพำกับตัวเองแล้วยิ้มออกมา ฉันไม่เสียใจเลย แม้จะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ แต่มันก็ทำให้ฉันมีความสุขมากจริงๆ ทำให้ฉันได้กลับมารู้สึกใจเต้น และรู้สึกว่าได้เป็นที่รักอีกครั้งในฐานะผู้หญิงคนหนึ่ง โทรศัพท์ของฉันดังขึ้น เป็นต้น พี่เมย์สบายดีไหมครับ อืม สบายดี แล้วเธอล่ะ ผมก็สบายดีครับ แต่ว่าผมคิดถึงพี่มากเลย หัวใจฉันเจ็บปวด แต่ฉันก็ยิ้มแล้วตอบกลับไป พี่ก็คิดถึงเหมือนกัน แต่เราต่างคนต่างใช้ชีวิตให้ดีเถอะนะ หลังจากวางสาย ฉันก็ดื่มเบียร์อีกอึกหนึ่ง ตอนนี้มันจบลงแล้วจริง ๆ แต่ฉันไม่ได้เศร้าเลย เพราะต้นทำให้ฉันได้เรียนรู้ความรักอีกครั้ง การเริ่มต้นใหม่ในวัย 53 มันก็ไม่ได้แย่นัก ฉันมองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นดวงดาวเต็มท้องฟ้า ต้นจะมองเห็นดาวดวงเดียวกันอยู่ไหมนะ ฉันดื่มเบียร์อึกสุดท้ายแล้วยิ้มออกมา และเริ่มเตรียมตัวสำหรับวันใหม่ที่กำลังจะมาถึง ทุกคนค่ะ พอจะเข้าใจความรู้สึกของคุณยูรีกันไหมคะ ใครๆ ก็มีความรู้สึกแบบนั้นอยู่ในใจค่ะ วินาทีที่จู่ๆ ก็รู้สึกสนใจใครบางคนขึ้นมา ทั้งที่ในใจก็ถามตัวเองว่าทำแบบนี้จะดีเหรอ แต่ก็หยุดความรู้สึกนั้นไม่ได้ มีบางอย่างที่ไม่เคยเปลี่ยนไปไม่ว่าเราจะอายุเท่าไหร่ นั่นคือหัวใจที่ยังคงเต้นแรง ตื่นเต้น และอยากที่จะรัก ถึงแม้เราจะไม่ได้พูดออกมา หรือพยายามที่จะไม่มองมัน แต่หัวใจและสมองของเรากลับตอบสนองเร็วกว่านั้นเสมอ ตัวเราเองย่อมรู้ดีที่สุดค่ะ จงซื่อสัตย์กับตัวเองนะคะสำหรับคนข้างๆ คุณในตอนนี้ อย่ามัวแต่ทำท่าทีเย็นชา หรือซ่อนความรู้สึกเอาไว้เลยค่ะ แสดงมันออกมาเถอะ กอดเขาและบอกรักเขา เราทุกคนต่างก็มีความกังวลไม่ต่างกัน การที่เราสามารถเข้าใจความรู้สึกของกันและกันได้แบบนี้เป็นเรื่องที่ดีจริง ๆ ค่ะทำให้รู้สึกว่าเราไม่ได้แปลกอยู่คนเดียวนี่นา หากต้องการติดตามเรื่องราวที่ลึกซึ้งในวัยปลายแบบนี้ต่อไป ฝากกดติดตามและตั้งค่าการแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาด และกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ทุกการคลิกของคุณเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ในการสร้างสรรค์วิดีโอของฉันค่ะ นี่คือเรื่องราวจากปัญญาที่เบ่งบานช้า ที่พูดถึงความรักครั้งใหม่ในวัยปลาย รวมถึงความเหงาและความกล้าหาญที่เราทุกคนสามารถพบเจอได้ในชีวิตค่ะ